เทื่อนึงก็แล้วกันเอาช่วงนี้ขออนุญาตไหวอ่อนย่อคู่ ขอเวลาพี่น้องจากหาหน้าที่ก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ลิ้นเราก็ลิ้นเราถาสะกอนเด้อกุ้งเด้อเบียร์เมิดเด้อหลังเวทีเบียร์เมิด <laughs> เบียร์เมิดยังแต่เหล่าขาว <laughs> ศิษย์คนคู่จีปู่คนวาดพี่น้องปูศาสตร์ก็ย่อมไม่เหลื่อมไม่ไล่ ผู้ขาหมอลำขึ้นสู่หันสู่เวทีมาแล้วก็ขอระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์จักหน่อยผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทสอนความรู้ให้ อ่ะหมอแกนเฮ้าบัดนี้ เป่ามา เดี๋ยวจังเตย ไหวคู่สักก่อนนะเนาะ แต่เกามาบัดนี้บ่เคยมีแค้นอย่างวันนี้มามีแค้น <laughs> เอาละฮะนี่ว่าสาธุ สาธุ สาธุวานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วนะเมตตาโมกรุณาพุทธปลานีให้ยินดีอย่าเอ็นดูให้มาสู่นิยมนะมะพะทะนะโมพุทธายะผมขอไหว้คุณพระไหว้พระสงฆ์องค์การ แล้วต่อจากนั้นขอน้อมนมัสการไปยังคุณพระพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง สาธุเด้อคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านความคุณแก้วสามประการ จงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมหมอลำไว้อย่าได้ห่างไกลหนี แล้วต่อจากนี้10 นิ้วของผู้ขาต่างถูกมาลาต่างดอกไม้หน้าหน้าในเมืองมนุษย์ขอบูชาคุณพระพุทธในองค์เอกหน้าโถ พร้อมทั้งพระกุกุสันโธผู้สอนธรรมองค์แรกผู้เพิ่นหูเพิ่นแบกหนีก่อนหมู่ทั้งผอง แล้วต่อจากหันขอบูชาองค์สองคือโกหน้าน้ำนาคองค์ที่สองนี่ก็หากให้เมฤทธิ์ติดกัน แล้วสมัยพระสัมพันธ์ผู้เพิ่นมีฤทธิ์เดช10 นิ้วของผู้ขานี่ขอยกใส่เกตว่าพุทธบูชาว่าธรรมบูชาว่าสังฆบูชา ข้าขอยอวันท่ายามลำยามเบา ขอบูชาคุณพระเจ้าถึงพระกัสสโปพร้อมพระโคตโมให้มากความผู้ขาพระเมตไตรทั้งหาได้มีแต่คุณบุญ ข้าขอน้อมถึงคุณธรรมโมธรรมะแล้วถึงอาจาริยะมาตาปิตา สาธุเด้อจงมาเป็นคาถา ว่ามหาราพังว่ามหาเสน่หังหัง แล้วคุณเอ้ยคุณอาจารย์ทองพูนผู้บรรยูทางหลัง จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม หมอลำ ไว้ โอ ละนอ นวลนวล เอ่ย เอาละนี่จังว่าสาธุเด้อขาจังย่อมือไหวละคุณครูผู้สอนสั่งให้มานั่งเกตเก่ายามกาสิวาก่อนคุณพระพุทธขอให้มาซอยสอนซอยสอนกับพร้อมทางพระธรรมสงฆ์เด้อย่าแม่กับทางองค์สัมมานอโพธิญาณเจ้าผู้บนเอาตนเข้านิลพานหลุดลวงสาธุเด้อยามข้าขึ้นสู่หานเวทีกวงว่าควงลำไหวทุกกรรม ทุกกรรมเจ้าแม่ชนนี้คุณบิดามารดาให้ซอยสู้นำอยู่ให้ซอยปองนำปองสมองของข้าปัญญาไว้ไหลเลียนสาธุเด้อยาได้ผิดผาดเพียนข้าปองปองสิไปเทพทอนไทยทอนไทยฝูงหมูเทพเทวดาอินพรหมให้ซอยสู้นำอยู่คุกขาลำวันผู้ลำที่เสียงมวนเสียงเด้อพอละกะนวลดังของตีแล้วโมงดังอย่ามีผิดแม่นพลาดพลังบัดย้ำว่าเป็นก่อนขันนั้นแล้วละขวอนเทวาผู้รักษาได้มายืนมาสิ่งพอได้เป็นหลักอิงให้ข้าหน่อยได้เพิงอยู่ทางใต้ ทางเทิงกับทางไต่แถลงลานางน้อยเมฆลาณนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นนั้นให้อยู่หน้าโมอยู่ทางหลังจงนั้นแล้วละมาปกมาบังมาเหลี่ยมมงกอมกังมาละวังเวียนความละคือเฮาอย่าเหินห่างสาธุเด้อยาได้หนีจากข้างไอ้ไข่ข้างคืนสนองยามผูกขาแม่นนี่ร้องให้เป็นปองคือเทียนเห็นแปนเด้อแม่แปนปอปานกังเว้นเลียนตามบักตุ่มกิ่งอย่าได้มีค่าข้ามผู้ท่าก่อนไหลเลียนสาธุเด้อยาได้ผิดผาดเพียนผาดเลียนใดกายโลกสื่อเสียงดังสารนอปงปง ปงปงให้คนสาไปไกลเด้อยาแม่ไผได้ฟังลำผมให้จมน้ำเด้อเจ้าพวกผู้สาวผู้เฒ่าเอานมแปะมาลูกอ่อน พวกผู้สาวผู้เฒ่าได้มาฟังหมอลำก่อนโอ้ยหลงฟอนใส่กันโอ้ยหลงเดาใส่กันหัน เอาล่ะในตอนนี้ผมขอวันธนาน้อมเอาอาภูมิเกียรติตั้งใจมาตั้งแต่บ้านหลานน้อมมัสการทุกท่านย้ำผิดพลาดขออภัยบ่ถือใจคนฟังยาสิพากันห้องมีต้องแม่ผิดบางตอนบางมองอย่าพากันเฝ้าด่าสะเดอคนเอ่ยถึงว่าจะ ว่าเขาเช่าหน่อยดีบ่หลายอีกอันหนึ่งกันทั้งลำมีทั้งดีและหายมันบ่แน่เสมอไปถือเด้อแม่ถือเป็นเกมกีฬาซ้ำกัดกับมวยปั๊มเช่นหมอลำวันนี้คือกันนั่นละแม่ขั้นนั่นละมีชนะและแพ้ตามแต่บาแต่ดวงยามดวงให้ไปลำใสนั้นขมวลมีแต่คนว่าจ้างหมอลำห่างกะว่าดีดวงบ่ให้ไปลำใสมีแต่เนาผุงคนฟังเลยบ่อยู่หอดเศร้าเลยสำว่าลักนี่ลำจังสี จังสีบัดคือจังกับสุรชัยเพราะมันกับเสียงกองใส่กันกับเสียงของแต่ตอนนี้ยังบ่ทันถึงบ้องบักสุรชัยสีออกทาเด็กเด้อแม่เด็กเด็กมาแล้วก็แห้งสิเจ้าผู้กรเขาใส่กันผู้กรเขาใส่กันหัน สาวนกเอียงมากวันนี้คือฟอนงามเด้อ <laughs> สาวสวยครับจากเมืองกาฬสินธุ์จากอำเภอสมเด็จนะครับนกเอี้ยงธัญเรศเสียงระฆังทองนะครับเนาะผมตายสุรชัยกลับมาจากกาฬสินธุ์คือกันนะครับเนาะเมืองดำดำนะครับดำแต่น้ำเด้อพี่น้องเด้อใจคนบ่ดำนะครับเนาะฝากไว้กันแล้วกันครับตายสุรชัยเสียงใส นะครับเนาะ ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในกระถางของพี่น้องบ้านเฮากันแล้วกันนะครับเนาะดีใจหลายครับ เรียกยางเก้าสาขาเขามารับใส่พี่น้องยุดจุดนี้ขอบุญขอบคุณนะครับทางด้านพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเด้อทางด้านผู้ใหญ่บ้านเสือเฮาทางด้านทีมงานแอมทวัชชัยเศร้านะครับนอกทีมงานผู้นำชุมชนเข้มแข็งนะครับที่ใหญ่ทีมงานสุรชัยเสียงใสพร้อมด้วยจักรเพชรซาวนะครับไอ้ไส้ครับจากค่ายพ้นเล่าหกนะครับค่ายทหารศพเสือกเมื่อนี้ได้ยางเก้าสาขาเขามารับใส่พี่น้องนะครับเนาะเอาช่วงนี้เบาๆหลายใหญ่ห้างกันแล้วกันครับอาจารย์นักดนตรีเฮาเขาประจำนาซีห่วย บ่พ่อค่ายพ่อแอม ประจำนาซีมานะ <laughs> ต้องใส่ค่ายบ่ถึงบันไดเด้อนี่ <laughs> คุณครูค่ายบ่ถึงเด้อเอาเกียบมาไว้หลังไว้ที่จังหน่อย